มายามพ่อตาตอนวันก่อนวันหวยออกนะคะพี่น้องค่ะวันนี้วันที่สิบหกแล้วค่ะพี่น้องเด้อ สิบหก
ว่าตรงๆ
อืม
เพียงที่ศูนย์มาขากูเนี่ย
อืม ศูนย์
เพราะว่าผู้ขาไม่ได้ศูนย์มันจะมาขาอยู่กันศูนย์มาขาเดี๋ยวนี้หรอ
อืม
นี่
อืม
อ๋อก็เนี่ยแกได้ศูนย์นี่มาขา
อืม อืมยันแต่ศูนย์มาค่ะ
กับหนึ่งเนี่ยมาขา
ค่ะ อืม มันสิมาบ่หนึ่งก็ศูนย์สิบ่มาค่ะอีกซะบ่พ่องวดนี่
จัก
จัก
เป็นสร้างนี่สองตัวนี่
อ่าไปเลย สองตัวหนึ่งก็ศูนย์
อืม นี่แหละมาอีหูเชื่อ
อืมไม่
เพราะว่าเขาไม่ได้จัดการกับมันกับส่วนนี่
ค่ะ
อาจจะทำลายเขาก็ได้
ค่ะ
สองตัวนี่แหละเป็นสร้างสร้างนี่
ค่ะ อืมระหว่างศูนย์กับหนึ่งนี่เนาะพ่อเนาะ
พี่ว่าเด้อ
อืม
คันนึงก็สู้ขาอย่างนั้นแหละฮะ
อืม
ไปเฮ็ดตามสูตร
ค่ะ
เอ๊ะหมอเป็นช่างมันก็นั่งใจ
อืม อืมกี่ร้อยหมู่
ที่ลอยหมู
อืม
นะ
อืม
อันนี้ว่า ช่างไปตัดมันคือมันนางเงียด
อืม
มันสำคัญดีสองตัวเนี่ย
สองตัวนี้สองตัวนี้
แต่ว่าเป็นเลขตาย
ค่ะ
เป็นเลขตายแล้ว
อืม อืม
แต่ว่านี่มาขาเฮาเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้ตัดสินใจก็ว่าจะเนาะ
อืม
แต่ว่าเฮ็ดตัวละละ
อืมอืม
แน่นอน
แน่นอนนะพ่อนั่นแหละ
เรียกว่า
อืม
การสู้ก็ต้องขาได้เงินเฮา
อืม
นี่
อืม
เงินก็ขามาเป็นหลายแสนหลายหมื่นหลายพันแต่ละงวด
ค่ะ ค่ะ
เหลือตัวคน
ค่ะ
นะ
ค่ะป้าตาอันอันนั้นให้เสมียนเลขาหลอกจากบ้านนะ
ใช่
นั่นนี่เลขาสิหลอกเอาหลอกหลอกใส่สมุนนี่สิขอลายเส้นพร้อม
นี่บ่
จ้ะแม่น
เอาไป
เออหลอกหลอกเออ
เจ้า หาชนะเปอร์เซ็นต์
ห้าแสนล้านเปอร์เซ็นต์ ยืนยันคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
ยืนยันก็
ถือเล่าเลขนี่แม่นบ่พ่อ
ฟังเอา
อืม
ก็ยังบ่ทันว่าถึก ให้มันออกก่อน
<laughs> ให้มันออกก่อนเลยเนาะ ค่ะ
บาดไปแล้วกันกันหาแสนไม่พูดถูก ที่หายไปแล้วล่ะทุกงวด
ถูกทุกงวด
เขาฝากกันเนี่ย
ค่ะ
ทุกอำเภอทุกตำบลทุกหมู่บ้าน
ค่ะ เอาตอนนี้เป็นแฟนคลับทั่วโลกพุ่นเด้
อยู่เนี่ย
แม่น
นี่นี่บ่
แม่นอีหลี
ไม่รู้
เพราะว่าของพ่อนี่พ่อ
ดังทั่วโลก
แม่นเพราะว่าคนบ้านเฮานี่เพิ่นก็ไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศนั่นประเทศนี่
ประเทศเดนมาร์กที่เกาหลี
แม่น แม่น
มีเดนมาร์กฝากเงินเป็นแสนมาอาจจะแม่นอยู่
อืม อืม
ที่เดนมาร์กเนี่ย
ค่ะผู้เพิ่นเล่น
ถือเรียกเฮามันถือเป็นล้านอยู่พุ่น
เออเออ ค่ะผู้เพิ่นซื้อหลายเนาะพ่อเนาะผู้เพิ่น
มีเจตนาดี
มีทุนหลาย
อย่างนี้มันบอกอยู่ว่าสิฝากก็เป็นแสนว่าซั่น
อืม อืม
อาจจะเงินมันก็ไม่รู้ฝากมาเมื่อวานบุกก่อนนี่เด้
อืม ค่ะ
เขาบัญชีเฮาน่ะ
ค่ะ
เขาไม่ได้ร้องเด้
ค่ะ อืมหลายๆช่องกระจาย
แอดไลน์
เออ
อะไรมีนี่
อืม
อะไรนี่ตัวการน่ะ
อืม
ร้อยก็สิบกว่าบาทก็ให้ทอดสองร้อยจ้ะเอาไว้ยังไงบ่ผิดหรอกแต่ว่าจับคู่ให้กันแน่เท่านั้นน่ะ
อ่าอ่า อ่า อย่ามัน ค่ะเบิ่งซอยกันเนาะพ่อตาเนาะสรุปคือ
โอ้ยผู้เดียวเส้นสมองที่ตายเลย
อ่าอ่าคือว่าวิจารณาซอยกันอืม
วิจารณ์
วิจารณ์ซอยกัน
ใช่ปัญญา
ใส่ปัญญา
ให้พ่อตาจะบอกตัวเดียวก็ มันเครื่องว่าถามเนี่ย
อืม
ประเทศเรา
อืม
เด่นเด่นนั้นตัวเดียวมัน มันเครื่องเข้ามาเลย
บ่อืม
นี่ว่ามาขอตามตัวจริงๆเนี่ยผม
เฮา เออ
เก่งๆตัวเดียวไม่ได้เหรอมาถ้าเก่งมัน
เออ เออ
บอกบ้าเลย
ลายเส้นได้บ่นี่ลอกเอาละเสมียนเสมียนลอกเอาละขอลายเส้นนำ
เนี่ย ตัวเก้าตัวเก้า
เออลายเส้น
โอ้เก่งเก่งเก่ง โอ้ยไปเบิ่งก็จะหาเสียงเสียดาย
อืม <laughs> งวดนี้แหละงวดนี้แหละพ่อ คือกันบ่เนี่ยลอง เดี๋ยว
ตรวจสอบให้เลย
ตรวจสอบให้นะคือกันบ่ตรวจสอบตรวจสอบตรวจสอบใหม่อีกครั้ง
คืออยู่ ได้อยู่
ต้องมีลายเซ็นพร้อมนะคะพี่น้องผู้ลางคนก็โอ้ยปลอมไม่แอดไม่มีลายเซ็นตาว่าซั่นว่านี่เด้อพี่น้องค่ะตาเซ็นให้กับมือเลยนี่ ลายเซ็นคักๆแน่ๆนี่
หาละ
นะ
หาเปอร์เซ็นต์นี้
หาลายเปอร์เซ็นต์
หาล้านเปอร์เซ็นต์อืมค่ะ
ออก
ต้นฉบับเก็บไว้พอ มีต้นฉบับพร้อมได้พี่น้องค่ะบางคนก็บ่ค่อยเข้าใจ นี่นี่
คือก็
คือเก่า
บ่เปลี่ยนแปลง
ไม่มีเปลี่ยนแปลง เหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงเด้อพี่น้องเด้อค่ะ
แล้วบ่เกินซื้อกันนั่นเนาะ
อืม
ซื้อกันมันเป็นนี่น่ะ
ค่ะ
มันเกินน่ะบ่เกินน่ะกันที่รอนี่ล่ะ
ค่ะ
จับคู่ด้วยกัน
อืม
เคยขาหัวบ่เดี๋ยวนี้ห้วย
ค่ะเคยขำหัวบ่ <laughs> ตัวอันตรายนี่บักหนึ่งกับบักศูนย์
ยันมาขาเขามาเอาบ่เคยประกบนี่ล่ะบ่สิมาขาเฮา
ยันมาค่ะ อืม
บ่บ่เชื่อบ่
ค่ะเนาะ
มันบ่จักมีแม่
อืม
บอกจุนก็หลอกเขาบ่นึงนี่แม่
ค่ะ
เขาก็ว่าให้หลายตัวเองนี่เจ็ดศูนย์เจ็ด
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดหนึ่งเจ็ด
ค่ะเนาะ อืม
มันจะมาขาตัวอื่นนี่ล่ะ
แต่ว่าแต่ว่าหนึ่งเกตนี่คืองามกว่าหมู่แท้เนาะอยู่เทิงๆนี่เนาะพ่อเนาะ
สุดยอด
สุดยอดเนาะอืม หนึ่งเกตนี่ ของพ่อตานี่สิบ่ว่องอยู่แค่สองตัวมีเจ็ดห้ากับเจ็ดแปดเนาะพ่อเนาะ เจ็ดห้ากับเจ็ดแปดที่เหลือมั่นใจ
สี่
มื่นบ่มันหรอ
สี่เจ็ดแม่นพ่อ
โหจึงโหจึงมื่น
ห่อตึงเลยเนาะพ่อ
เรียกสิบอก
อืมเอาบ่
หลักเลข
อืมอ่ะ
ก็แล้วสามมา
อืม
ก็แล้ว
อืม
ศูนย์มาก็แล้ว
นั่น
เก้ามา
นั่นปะล็อก
ก็แล้วเจ็ดมา
เออ
อยู่นี่ละ
เออ นั่น
ไม่อยากหรอก
<laughs>
ประวัติเลข เก้าสิบงวดไม่ผิด
ค่ะ
ลำ
อืมเลขลัก
เก้าสิบงวดไม่เคยผิด
อืมเลขลักเนาะพ่อเนาะ
นะ
อืม
ไปเชื่อเอา
อืม
ไม่มาด้วยกัน
อืม
อ่ะแต่พ่อใหญ่ไปบอกโอ้ยคือบอกสามมันขึ้นกับหมดเนี่ย เก่งเก่งนะมาโอ้ย
<laughs>
ครับเจ๊เป็นล้านกว่านั้นมา
ว่า
โอ้ย
แม่นมันต้องเคลียร์ได้นะพ่อเนาะเผื่อ
มันก็มีหลายตัวนี่มาก็ได้เลย
อืม
ของมันมีหัก
ค่ะของมันมีหัก
บอกแค่นี้มันดีจะตายจ้วว่ามันหมดนี่บ่รับชื่อ
จ้ะ อืม
ดีจะตายจ้วนี่ว่าแม่นบ่
อืม เออไปยึด
มันจะมานี่ก็ไม่ผิดเทียมนี่
อืม แม่นโดยเฉพาะเลขที่ไม่มาด้วยกันเนี่ยนะพ่อเนาะ
นึก
เออมีหนึ่งมีสองมีสี่มีห้ามีแปดนี่บ่มานำกันดีๆพี่น้องค่ะนี่ตัวนี้
เออ แล้วมาถามคนจนมาอย่างไรเราก็เลย
ค่ะ อืม ค่ะเราก็เลขลักพ่อตามีเก้ามีเจ็ดมีศูนย์มีสามมีหก
น่า ล้านเปอร์เซ็นต์นี่ไม่เห็นมา ว่า
นะ
อาเทนล้านเปอร์เซ็นต์
ห้าแสนล้านเปอร์เซ็นต์
ผู้เชื่อก็ตาม
อืม
ผู้เชื่อก็เชื่อเองซะก็จัง เนาะ
จ้ะ <laughs> ผู้ใดเชื่อก็ค่อยซื้อ
มันก็เนี่ย บ่ต้องซื้อน้ำกัน
อืมถ้าผู้ใดบ่เชื่อก็
ไปซื้อเอง
อืมถ้าผู้ใดบ่เชื่อก็บ่ลงทุน
ผู้ข่าวบ่ได้แนะนำมาซื้อเลยหรอก
เออ
ที่มันไม่หนีมันมันมันแข็งเลย
<laughs> งวดนี้เป็นได้ได้สวดบ่
บ่
บ่ได้สวด
แล้วมันตัวมันเจ็บ
ฮะ มันเจ็บ
เจ็บเป็นนี่ เกิดมาจะหมดกันยังเก็บน้ำซัวกันเนี่ย
อืม
ก็จะว่าแห้งทำอยู่ จะหมดกันว้าย ขาดหมดมึงเย็ดกูยัง ไปอยู่เจ็บ
นะ
เนาะ
เออ
โอ้โหหมด
แล้ว
ไปอยู่เจ็บน้ำก็ มีความ
แต่ว่าได้ได้
ไปตัวของสงวนนี่สัตว์
ค่ะ
แต่กูยังไม่ได้บ่ายมึงเนี่ย มันอยู่กัดกูยัง
ค่ะ ค่ะมื้ออื่นนี่
บอกเลยไม่สำคัญหมด
เออ
มันจะได้หมดแดง
อืม
เอามองเดียว
อืมมันมัก
มัก
บ่
มันเป็นยังก็ไม่รู้
<laughs> มันมักมากัดแต่ตรงนั้นละติ
เป็นยังไง
อืม
ว่าการนี้น้ำมันนี่
เออเอ้า
มันมาจะมองนี่แหละมองกูสงวนนี่แหละ
ว่า หวังของสงวนนี่ติ ยังยังแย่ไข่มดแดงได้อยู่บ่พ่อ
ไปแย่นี่จีน่ะ
อืม
อ้าว คือว่ากัดขากัดตายกูดี
<laughs>
ผู้หญิงกันเฮ้ย โอ้ยเนาะของสงวนเขาเนาะ
ค่ะ ของสงวนมันรู้จักได้เฮาสงวนไว้วางใด
ไปโถ นี่จะว่าของสงวนเขาเดียวน้อยๆก็ทางมันต่อมันเป็น
อืม อืม
สำคัญอยู่ด้วยเนาะ
ค่ะ <laughs> ค่ะบ่ตา
นี่จะว่ามันหน่อยมันหลายคือเขาว่าล่ะ
ค่ะ ค่ะ
น้อยก็สร้างหลายก็ตาม
อืม
ที่คู่อูบ่มีเป็นคู่ก็มี
ค่ะ
ก็มีมองมันไปอยู่นะ
ค่ะอืม
มองเงี้ยวเขาที่ชื่อนี่ล่ะ
ค่ะ <laughs> ค่ะงวดนี้ก็คือเก่าเนาะพ่อเนาะงวด
เนาะ มองเงี้ยวคน มองเงี้ยวเขา
งวดนี้ก็คือเก่าถูกทุกงวดคือเก่า ค่ะ
รู้ว่า
นั่น
มือนี่ละ
มื้ออื่นนี่สิได้เฮมื้ออื่น
สุดแล้วนี่
เออมื้ออื่นมื้ออื่นได้ทั้งล่างทั้งบน
บนล่าง
บนล่าง
ถ้ามันงานใช่ไหม
อืม มั่นใจนะพ่อเนาะ
หลักเลขประกันห้าแสนล้านเปอร์เซ็นต์กันเนี่ย
อืมเขียนละมั่นใจห้าแสนล้านเปอร์เซ็นต์
ห้าแสนล้าน
จ้ะ
มาแน่นอน
อ่า
ก็ไม่รู้ว่าที่ที่สูงไปแล้วฮะ
อืม
ยังไม่ลงหรอกไปแล้ว
อืมอืม มันจะปะแลปะแลมาเถอะ
ไปแล้วแล้วมันนี่ล่ะ
อืม
ไปแล้วด้วยกัน
อืม
แน่นอนเนาะ
สามสองนี่มักคักนั่นบ่พอสามสองจุดหลายกว่า
ก็บ่เสียมันไปไหนดอกมีหาเสียมัน
บ่ อืม
ของมันมีหา
อืม
คือว่าเปลี่ยนสังว่า
อืม
นี่มันอยู่ละศูนย์ละหนึ่งนี่นะเรื่อง
เลขมันอยู่รอศูนย์รอหนึ่ง
อืม
อืม
บักหากับที่มันนี่อาจสิลอยเพราะอะไรนี่บักกี่ลอย
อืม
สองคนนี่บักหกสิ
อืม
เป็นเรียกตายเรื่องทุกนี้
อืม
เจ้าหกก็มาเหมือนกันหกก็อาจจะเป็นได้เลย
อืม
หกก็ไปเจอกันเนี่ย
อืม
เจ็ดก็มานี่เลือกเจอกันศูนย์ก็หนึ่งเลย มันจะมาเรียกว่ามันตั้งไม่ได้เลยเนี่ย
อืม
เขาจับคู่ถูกว่า
อืม
คิดว่าที่ถือมัน
อืมจับคู่ถือเยือนบอลมา
ไปว่าจะหรือมึงมึงกล้าขายบ่
<laughs> อืม
เรียกตามที่ย้อน
ค่ะ
สมา เขาหลอกมันต้องจมือ
อืม
เนี่ย
เนี่ย
มันเนี่ยถูก แล้วเนี่ยแหละเนี่ย
อืม
มันเรียกว่ายิ่งสูงเนี่ยเนี่ย
ค่ะเลขสี
ตั้งเนี่ยตั้งเนี่ยเราตั้งตั้งรอก็ไม่นั่นก็ยืดรอไปที่น่ะ
อืม
เรียกว่าเนี่ย
มันบ่พอ
บ่ออกสูงนี่เจ้าว่ากูนี่เป็นตัวสูง
บ่ออก อืม
เรียกว่านี่บอกตรงๆขี้กับกูผสมกันถือเปี้ย
อืมที่กับคู่ผสมกัน
อืม ผสมเปี้ย
สามสองนี่ก็คักนะฉันว่าที่กับ
เรียกต้องเอาคู่กับขี้ผสมกัน
อืม
เรียกขี้คือหนึ่ง ห้าสามเก้าเรียกคู่สองแปดหกศูนย์สามเอามาผสมกันถือเปี้ย
อืม
เดี๋ยวนี้
ค่ะ
เรียกเดี๋ยวนี้นี่ไม่เรียกกับคู่ผสมกัน
อืม
คู่ทุกคู่ก็บ่ด้วยกันขี้ทุกขี้บ่ด้วยกัน
อืม
มาสังเกตว่าเรียกมันนี่ที่มีคู่กับขี้ผสมกันจำไว้เด้อ
อืมค่ะพ่อ
นะ เรียกคู่มีอย่างเรียกเกี่ยงมีมีห้าตัว
อืม
เอามาผสมกัน
อืม
ที่ที่เรียกคู่เรื่องกันไม่ได้
อืม
เรียกขี้เรื่องกันไม่ได้
อืม
เรียกมันนี่ที่เป็นคู่เขียเรียกต่ำ
อืม
คักไปมา
อืม
ไปสังเกตหรอไปหาเบิ่ง ว่า เขียนก็เรียกคุยกันเพราะเป็นผัวกับเมียคนนี้
อืม
มันก็
มันก็มา
ก็เลยพิสูจน์มันมีหลายสูตรเลย
ค่ะ
มันเศร้ากับเพีย โอ้มัน มันเถียงกันหรอก เรียกครูก็เพียบ ผู้ใจบ่
อืม
เพียบซื่อๆว่า
อืม
ผู้ใดซื้อขีดตัวขีดบ่ถึง
อืม
ครูตัวครูบ่ถึง
อืม
ก็ผสมกันครูกับขีด
อืมบ่บ่บ่มีเบิ่นแม่นบ่พ่อบ่บ่บ่มีเบิ่น
อันนี้บ่เกี่ยวกัน
อืม
เรียกว่าไหนไปซื้อมันบ่อันเรียกกันครูไปซื้อมันบ่ค่อยออกหรอก
อืม
ไปเบิ่งแล้ว โอ้เอาอย่างไป
ค่ะ
เป็นปวดหัวจังซี่
ค่ะ
กองดาวจนสมปุ๊บเลย
<laughs> ค่ะ
เอาหมดละ
อ่า ค่ะค่ะอ้าววันนี้ก็สิรบกวนพ่อซ้ำนี่ละเด้อค่ะขอบคุณคุณพ่อหลายๆค่ะ
อืม มันอย่างนี้มันกันหามันเจ็บ
<laughs> ค่ะว่า
การเทียมเจ้า
ค่ะพ่อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
เอา